ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับนะครับ ก็เดินไปตรงที่จอดรถนะครับ ก็กำลังเดินลงนะครับ เดินลงนี้ก็สนุกมากเลยนะครับ เหมือนไม่ได้เดินนะครับ เหมือนมันขาขยับเองนะครับ
เดินลงภูครับ
ครับเดินลงภูครับนี่ มันก็
มันจะลงไปเองครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นลงเนินครับ ก็สูงมากเลย ก็กำลังเดินไปนะครับ เดินมาถึงสนุกนะครับ ถ้าขึ้นรถมันได้แค่นั่งครับ ก็เลยมาเดินชมวิวอะไรด้วยครับ
ดูครับวิวข้างๆก็เป็นป่า
เป็นป่าที่สวยงามมาก
เป็นป่าธรรมชาตินะครับ
นะครับ ครับเป็นธรรมชาตินะครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ
ก็ประมาณกิโลครึ่ง
ครับประมาณนี้นะก็ไม่ไกลมาก
ก็จะถึงลานจอดรถนะครับ เราก็เดินเอานะครับ
ก็มีรถขนส่งด้วยนะครับ
เพราะว่า
มารับคนนะครับมี2คันนะครับตอนนี้
เป็นความสนุกมากกว่านะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ต้องการจะขี่รถ
ใช่ครับเราเอาที่สนุกนะครับ
เราไม่ได้ต้องการจะขี่รถนะครับ รถก็มีอยู่นะครับ รถรับส่งก็มีครับ รับส่งฟรีด้วย
ครับ
แต่เราต้องการที่จะเดินชมวิว ชมป่า ชมไม้ ชมนก <laughs> เป็นไง
สนุกมากเลย
เป็นไง สนุกไหม
สนุกแค่
หรือเราจะวิ่งแข่งกัน
<laughs>
ขาลง
เจ็บ
ถ้าหลบไม่ทันนี่กลิ้งเลยนะโด
เจ็บ
กลิ้งลงเขาเลยนะ
เจ็บ
บ๊ายบาย
บาย
รถไปอีกแล้วคันนั้น ขึ้นไปอีกแล้ว บ๊ายบาย ไปเจอกันที่ลานจอดรถด้านล่างนะครับอีก
บาย ครับ
700 เมตร
ครับ
บ๊ายบาย
บาย